วันนี้เราก็จะไปปลูกผลไม้ที่เราอยากกินกันนะครับ
ชมพู่ เอ่ออันนี้ ลำไย ลำไยอันนี้อะไรอันนี้ลิ้นจี่ เล็กหน่อย ตอนนี้มะยงชิด นี่ก็หมอนทอง มังคุดแคระ อ่าอันนี้ มะกอกใช่ไหม เอ่อพุทรา พุทราจัมโบ้ นี่เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนผัดใบ ตอนนี้ก็ ลองกล่อง มะม่วงขุนศรี มะม่วงน้ำดอกไม้สองต้น อ่าอันนี้ มะยงชิด มะยงชิด ลองกอง เงาะโรงเรียนสองต้น ขนุนพันธุ์โคตรดี